Facebook นะครับประกาศมาตรการใหม่นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ สำหรับชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหาที่โพสต์แล้วไม่ตรงกับคำบรรยาย และก็การใส่แฮชแท็กที่ไม่ตรงกับเนื้อหาครับ ซึ่ง จะถือว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่พึงประสงค์ เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับสแปมครับ ซึ่ง Facebook ได้ประกาศออกมาแล้วครับ ซึ่งเนื้อหาการประกาศเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างให้ไปอ่านนะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษเราก็ไปแปลครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายคร่าวๆให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เนื้อหาอันดับแรกครับก็คือ เราทำเนื้อหาที่ไม่ตรงกับคำบรรยาย เช่น คุณโพสต์รูปภาพสุนัขใช่ไหม แต่คุณไป เขียนคำบรรยายเป็นเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องบินอ่ะ ซึ่งไม่ตรงเกี่ยวกับรูปภาพที่คุณโพสต์นะอันนี้เรียกว่าเนื้อหาไม่พึงประสงค์ ก็คือเป็นเนื้อหาที่เข้าข่ายสแปมนะครับ อันนี้คือประกาศ ยี่สิบสี่ นี่นะ ลองไปฟังดู ลองไปดูได้ แล้วก็มีคนทำหลายคนแล้ว ต่อมา เนื้อหาที่ ทำแล้วใส่แฮชแท็กยาวจนเกินไป แล้วก็แฮชแท็กเนี่ยไม่เกี่ยวกับเนื้อหาครับ เช่นทำเกี่ยวกับรถยนต์ แต่ไปใส่แฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็นอะไรอย่างนี้ครับ ฉะนั้น ชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายที่บ้าใส่แฮชแท็กนะครับแฮชแท็กแฮชแท็กนี่แฮชแท็กเยอะจนเกินไปนะ Facebook แนะนำไม่เกินห้าแฮชแท็กนะครับ แล้วแฮชแท็กเราเนี่ยต้องตรงกับเนื้อหาด้วย เช่นทำอาหารผัดกะเพราก็ต้องใส่แฮชแท็กผัดกะเพรา ไม่ใช่ทำอาหารผัดกะเพราไปใส่แฮชแท็กปฏิสัมพันธ์แฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็น Facebook จะให้เราเข้าข่ายเนื้อหาเป็นสแปมทันทีครับ อันนี้พวกเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวกับวงการครีเอเตอร์เรานะ ซึ่งเนื้อหาพวกนี้ครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ จะลดค่าการมองเห็นครับ คือเนื้อหาที่ผมกล่าวมาสักครู่เนี่ย คือเนื้อหาที่แบบว่าไม่ตรงกับคำบรรยาย หรือว่าเนื้อหาที่ใส่แฮชแท็กไม่ตรงกับ เนื้อหาที่เราสร้าง เช่น รูปภาพหรือวิดีโอก็ช่างที่เราทำแล้วเราใส่แฮชแท็กไม่ตรงอ่ะ อันนี้จะทำให้ลดค่าการมองเห็นครับ อันนี้คือเบาๆ อันดับที่สองอ่าเดี๋ยวลดค่าการมองเห็นเนี่ยก็คือมันจะให้เห็น เฉพาะผู้ติดตามครับ มันจะไม่ถูกนำส่งไปให้กับคนอื่น เห็นจะเห็นเฉพาะผู้ติดตามในระดับหนึ่ง ซึ่งไม่ทุกคน อันดับที่สองเนี่ย โพสต์นั้น จะไม่สามารถสร้างรายได้ได้อ่า แล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะถึงขั้นหนักก็คือปิดเครื่องมือการสร้างรายได้ครับสำหรับเนื้อหาสแปมดังนั้นเมื่อพูดถึงสแปมแล้วมันก็ไปเกี่ยวกับพวกสายเยี่ยมบ้าน พวกไปคอมเมนต์นั้นคอมเมนต์นี้คอมเมนต์เยอะจนเกินไป อันนี้ก็จะโดนสแปมครับ เราจะถูกลดค่าการมองเห็นได้ ฉะนั้นต้องระวังนะสายเยี่ยมบ้านทั้งหลาย เยี่ยมนั้นเยี่ยมนี้สติ๊กเกอร์รัวๆ มีพฤติกรรมสแปมอะ มีพฤติกรรมของความเป็นสแปมเนี่ยอาจจะโดนเข้าข่ายนี้ก็ได้ครับ ลดค่าการมองเห็น แล้วก็ ใครนะครับที่สร้างไลน์เฟซเนี่ย อีกเนื้อหาหนึ่งเกี่ยวกับสแปมคือ มันจะเป็นพวกเพจมากกว่าที่ขายของแล้วทำบัญชีมามาหลายๆบัญชีแล้วมาคอมเมนต์ว่าใช้ดีครับใช้ดีครับอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะถูกลบเพจไปเลยสำหรับเพจที่แบบ ขายของแล้วสร้างบัญชีหน้าม้าขึ้นมาก็คือลดลดการมองเห็นด้วยครับผมแล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ของเพจก็คือต่อไปเพจก็จะมี เพจเนี่ยก็จะมีเครื่องมือใหม่ที่เอาไว้รายงานสำหรับคนที่มาคอมเมนต์เนื้อหา ไม่ตรงกับเขาเรียกว่ามาคอมเมนต์แบบไม่ไม่ไม่เข้าข่ายเกี่ยวกับสิ่งที่เราโพสต์เช่นมาพนันหรืออะไรก็ช่างที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราโพสต์อันเนี้ย มันจะมีวิธีการจัดการเป็นฟีเจอร์เพิ่มขึ้นสำหรับคนที่ใช้เพจครับนี่คือเนื้อหาคร่าวๆนะดังนั้น สิ่งที่จะฝากให้กับชาวครีเอเตอร์ก็คือต่อไปเวลาคุณโพสต์ภาพหรือโพสต์วิดีโอเนี่ยให้คุณบรรยาย ให้ตรงกับเนื้อหาของคุณและก็ต่อไปการใส่แฮชแท็กนะครับอย่าใส่แฮชแท็กมั่วซั่วตัวถั่วเหลืองนะครับ ใส่แฮชแท็กให้ตรงกับเนื้อหานะครับ ทำคอนเทนต์อะไรก็ต้องใส่แฮชแท็กให้ตรงกับสิ่งที่คุณทำครับ ทำคอนเทนต์สายอาหารก็ใส่แฮชแท็กอาหารอย่าไปใส่แฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็นอีกต่อไปนะซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมต่อไปทำคอนเทนต์ให้ระวังการใส่แฮชแท็กนะครับไม่งั้นเราจะโดนลดค่าการมองเห็นลดการสร้างรายได้และโดนปิดเครื่องมือครับอันนี้ออกมาเตือนแล้วนะ
ให้ด้วยหัวใจไม่ต้องการอะไร